ครับเดี๋ยวให้ดูแถว ซานมาร์เก็ต อันนี้นะฮะ นะครับน้ำเต้าหู้ ใช้เวลารอเกือบชั่วโมงมาไม่ถึงเนาะ40 นาทีได้ น้ำเต้าหู้รอ เหมือนมีไข่ น้ำเต้าหู้เค็มนะมีเครื่อง
เหมือนอาหารญี่ปุ่นอะไรบางอย่าง รสชาติอะ
ก็คล้ายๆบ้านเราบาง
สถานที่หนึ่งแล้วก็กินแต่เดี๋ยวจะหมดแบบปิดกี่โมง
เป็นขนมปังปิ้ง เป็นคล้ายๆขนมปังแซนด์วิชฮอทดอกนะ
พ่อ คิวเหลือแค่นี้แล้ว
แต่กลัวมันหมด
เวลา